สวัสดีค่ะ ราศีมังกรและลัคนามังกร สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ การอ่านไพ่จะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังสำหรับคนโสดค่ะ สามารถดูได้ทั้งแบบราศีและก็ลัคนาราศีได้เลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน พลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือห้าดาบค่ะ ช่วงนี้คนรอบข้างอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ เอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็อยากจะเอาชนะ ไม่มีเหตุผล ใช้อารมณ์ ในการตัดสินใจทุกอย่าง แม่หมอมองว่า คุณอาจจะแค่ต้องการความชัดเจน หรือว่าการเป็นคนพิเศษนะคะ ต้องการ คนรัก เอาใจใส่นะคะ ต้องการความรัก การลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองของคุณนะคะ การเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็การไม่เชื่อใจคนรักอีกแล้วนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการเหมือนสุดโต่งเกินไปอะค่ะ ก็ไม่ดีนะคะ ข้อดีของห้าดาบก็คือเป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคความลำบากต่างๆอะค่ะ แต่ข้อเสียก็คือเราอาจจะสุดโต่งมากจนเกินไปได้ด้วย ก็ให้ระมัดระวังอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เถียงชนะนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เถียงเราแพ้ก็ตามอะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะ การต่อสู้ไม่ได้เป็นผลดีทั้งผู้แพ้แล้วก็ผู้ชนะนะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะ อึดอัด แล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเองทั้งผู้ที่พยายาม ควบคุมหรือว่ากุมชะตาความสัมพันธ์นี้ พยายามเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ และผู้ที่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อ ให้อีกคนหนึ่งสบายใจอะค่ะ มีหลายๆครั้งที่รู้สึกอยากจะปล่อยมือจากความสัมพันธ์นะคะ และมีหลายๆครั้งที่รู้สึกหึงหวง และก็มีหลายๆครั้งที่เย็นชาค่ะ เหมือนไม่แคร์แต่เก็บความรู้สึกเอาไว้นะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยค่ะ คือความรักค่ะ คือครอบครัวสิบถ้วยเข้ามา แม่หมอมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่รักๆเลิกๆแต่ก็ตัดกันไม่ขาด ถึงแม้ว่าจะรู้สึกอึดอัดในบางครั้งอะค่ะ ต้องปรับตัวแล้วก็ อยู่ให้ได้กับ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็ไม่พอใจในสิ่งนั้น แต่ว่าคิด ไม่มีสิทธิ์ได้ทำในแบบที่ตัวเองคิดอะค่ะ ด้วยพันธะภาระหน้าที่ร่วมกันนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ขัดแย้งแล้วก็ อาจจะมีอารมณ์หึงหวง ทะเลาะกันเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ตัวตนของคนรักค่ะ Kings of Cup นะคะ บางท่านนะคะ คนรักอาจจะเป็นชาวต่างชาติค่ะ เป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้ได้ด้วย เขาเป็นคนที่ใจดีอบอุ่นค่ะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ นั่งอยู่แท่นบัลลังก์ นั่งอยู่เขาเรียกว่า บนความ เข้มแข็ง ท่ามกลางอุปสรรคและปัญหาของผู้อื่นนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะมองว่าคนรักอ่ะเป็นคนที่ ช่วยเหลือผู้อื่นได้ แต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ กลับเป็นคนที่ไม่สามารถจัดการได้อย่างเงี้ยค่ะ เขาเป็นคนที่รักใครรักจริง รักครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็ ใจดีกับคนรอบข้างด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าบางครั้งอ่ะอาจจะโลเลในการตัดสินใจไปบ้างก็ตาม มีบางเรื่องอะค่ะที่เข้ามารบกวนจิตใจของ เขานะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะความคิดสิ่งที่ต้องเลือกและตัดสินใจ แล้วก็คำพูดของผู้อื่นนะคะ ที่อยู่รอบข้างก็มีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์นี้ด้วยเช่นกัน ค่อนข้างจะคิดเยอะ แต่เขาก็พยายามที่จะอธิบายให้คุณฟังด้วยเหตุผลต่างๆ หรือแม้กระทั่งการที่อยากให้คุณนะคะอดทนแล้วก็รอคอย แต่แม่หมอมองว่า Page of Swords ก็คือคนที่ลุกขึ้นมาปฏิวัติ ลุกขึ้นมาปกป้องแล้วก็ต่อสู้เพื่อตัวเองอะค่ะ คุณไม่เชื่อเขาอีกแล้ว คุณค่อนข้างจะเชื่อตัวเองมากๆนะคะ ก็คนรักอาจจะไม่รู้ใจของคุณ แล้วก็เขาก็ไม่รู้ด้วยว่าจะต้องทำยังไง คุณถึงจะเชื่อใจและชนะใจคุณได้อะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ คนรักพยายามใจเย็นที่สุดอะค่ะกับความสัมพันธ์นี้ เดือนสิงหาคมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีมังกรกับคนรักจะเป็นอย่างไรบ้าง มาอัปเดตกันค่ะ Wheel of Fortune สามเหรียญค่ะ สองดาบ สี่เหรียญ แล้วก็เก้าดาบนะคะ ไพ่ใบสุดท้าย Queen of Cups แล้วก็ King of Pentacles ค่ะ สิ่งที่กังวลก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเรื่องของ อุปสรรคปัญหาในเรื่องของเงินของงานนะคะ คุณจะผ่านพ้นไปได้ค่ะในปักนี้ ส่วนในเรื่องของปัญหานะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีทางออกที่ดี แต่ก่อนที่จะมีทางออกที่ดีเนี่ย เราจะต้องเครียด จะต้องรู้สึกอึดอัดบ้างในบางครั้งนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เจ้าชะตาค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟอ่อนไหว ขี้น้อยใจเป็นพิเศษ แล้วก็เก็บความรู้สึกเก่งด้วยค่ะ ปัญหาเดิมๆที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้นะคะ เราก็ยังคงนำมา ทะเลาะกันขัดแย้งกันตรงเรื่องนี้อยู่ แต่สองถ้วยที่อยู่ข้างหลังแม่หมอมองว่า เรายังมีสิ่งดีๆอะค่ะที่หลงเหลืออยู่ แล้วก็ต้องช่วยกันประคับประคองไม่ให้มันพังไปทั้งหมดอะค่ะ สุดท้ายแล้วอุปสรรคปัญหาต่างๆจะเคลียร์ ความสัมพันธ์จะชัดเจนมากขึ้น ปัญหาจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอะค่ะ ใครที่ทะเลาะกันก็จะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันนะคะ ข้อความจากคนรักนะคะ เขาบอกว่าเขารู้สึกผิดอะค่ะ เขาก็เครียดแล้วก็รอคอยเหมือนกัน เขาไม่รู้เลยว่า ทำยังไงอะค่ะ คุณถึงจะกลับมา เชื่อใจในตัวเขา แล้วก็เลือกมองในสิ่งที่ดีๆ ที่เหลืออยู่อะค่ะ แล้วก็ประคับประคองเอาไว้ เขาอยากให้ปัญหาทุกอย่างอะค่ะ จบลงคลี่คลายออกไป เขาไม่อยากเดินออกไปจากตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่า มันรู้สึกเหงายิ่งกว่าเหงา ที่หลายๆอย่างมันไม่เหมือนเดิมค่ะ เขาอยากมีคุณอยู่เคียงข้าง บทสรุปในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความรักมาถึงจุดอิ่มตัวค่ะ ที่คุณกับคนรักจะต้องช่วยกันรีบจัดการและแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ดีกว่าเดิมอะค่ะ การมองถึงอนาคตอะนะคะ ข้างหลังของคุณก็คือการไม่เชื่อใจ ความขัดแย้ง การอยากจะเอาชนะ หรือแม้กระทั่งการจับผิด การทำร้ายใจกันนะคะ มันเป็นอะไรที่ยากลำบากมากๆนะคะ ที่เราจะรู้สึกดีโดยที่เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้ก็จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นน่ะนะคะ เริ่มต้นใหม่แบบที่เราแบบ รู้สึกขัดใจอยู่อะค่ะ คำแนะนำจากไพ่นะคะ ไพ่บอกว่านี่อะค่ะ เป็นโอกาสเดียวที่จะเป็นการพิสูจน์รักแท้ค่ะ ลองให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในการเลือกที่จะเปลี่ยนแปลง เข้าไปแก้จัด เข้าไปแก้ไขแล้วก็จัดการปัญหา ให้ตรงจุดอะค่ะ แล้วคุณจะพบว่า รักแท้นะคะ มีอยู่จริงค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีมังกร มาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ พลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือเจ็ดเหรียญค่ะ คุณเป็นคนที่ ขยันค่ะ แล้วก็ไม่หยุดนิ่ง ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองด้วย ถึงแม้ว่าคุณจะมีความเพียบพร้อมทุกอย่างณเวลานี้ แต่คุณก็ต้องการคู่รักคู่ชีวิตอะค่ะ ที่เข้ามาช่วยเติมเต็ม แต่ไม่ใช่ใครก็ได้ เป็นคนที่จริงจังในชีวิตแล้วก็เหนื่อยกับชีวิตตลอดเวลาด้วย ทำงานหนักค่ะ ทั้งเจ็ดเหรียญ The Chariot แล้วก็ Wheel of Fortune คนโสดก็ยังคงรอคอยคนที่ใช่อยู่นะคะ เรื่องของหน้าที่การงานก็เช่นเดียวกันนะคะ ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี คุณเป็นคนที่รักสงบ รักความยุติธรรมค่ะ แล้วก็รักความชัดเจนด้วย อดีตที่ผ่านมาเจอกับความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะมีความแตกต่างกับคุณมากๆค่ะ คุณรู้นะคะ แล้วก็รอเขาด้วย แต่ว่า จากคนที่เข้มแข็งอะค่ะ กลายเป็นคนที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟแล้วก็หวั่นไหวในบางครั้งกับความสัมพันธ์นี้ ทั้งๆที่รู้ดีนะคะ ว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่ชัดเจนนะคะ แต่คุณก็เลือกที่จะให้โอกาสในการตัดสินใจของเขา แล้วก็ถอยออกมาอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ รอดูเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ เดือนสิงหาคมแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมเดือนนี้นะคะจะสมหวังในเรื่องของหน้าที่การงาน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของหัวใจ คุณอาจจะไปตกหลุมรัก เพื่อนผู้ร่วมงานค่ะ แต่ให้ระมัดระวังไปตกหลุมรักคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคะ คนที่จะเข้ามาในปักนี้ค่ะ มีโอกาสเป็นชาวราศีมีน กรกฎแล้วก็ราศีพิจิกค่ะ แต่ต้องดูด้วยนะคะ คือหนึ่งคุณจะต้องมีคู่แข่งกับสองก็คือ ต้องไปดูด้วยว่าตัวเขาอะค่ะ เคลียร์ตัวเองหรือยังนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่เหมือนคุณจะรอคนนี้ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากเป็นเพื่อนที่ดีกับเขาอะค่ะ อาจจะเป็นที่ปรึกษา แล้วก็กลายมาเป็นคนรู้ใจได้ด้วยค่ะ ความสัมพันธ์ในปักนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่า ดีต่อใจอะค่ะ ถ้ามีความรักเข้ามาค่ะ แม่หมอมองว่าคุณจะรู้สึก ไม่เป็นตัวของตัวเองอะ หึงหวงหัวร้อนใจร้อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เหมือน จะต้องมีอุปสรรคมีความลำบากค่ะ ตัดใจยากลำบาก คือมันเป็นพลังงานของ เอ่อ ไม่อยากเจอก็ต้องเจอค่ะ ไม่อยากเลิกก็ต้องเลิกอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกันหมดเลย รู้สึกว่า Knight of Swords ก็คนคนนี้จะเข้ามา มีบทบาท ทำให้คุณรู้สึกหัวร้อนใจร้อน แล้วก็งานเข้าได้นะคะ ก็ถ้าคุณเจอใครสักคนแล้วไพ่แนะนำว่าให้ทำความรู้จักซึ่งกันและกัน ให้ลึกซึ้ง แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ ทั้งคุณและเขาอะค่ะ การ เอ่อ อยู่บนพื้นฐานของความจริงกัน ไม่หลอกลวงกันนะคะ มันคุ้มค่าที่เราจะ เอ่อ ค่อยๆเป็นสเต็ปแบบช้าๆ มันคุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ แล้วก็คุ้มค่ากับการที่จะใช้ชีวิต การแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งอะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบค่ะ คนโสด เป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวราศีมังกรด้วยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ